พี่เตเต้ครับเวลาเราท่องสูตรคูณเนี่ยที่มาที่ไปเนี่ยสูตรคูณมันคืออะไรนะครับพี่หลุดควายตลอดเลยก็แน่นอนครับว่าคำถามเหล่านี้มักเกิดขึ้นเมื่อสมองหมาปัญญาควายเริ่มเข้ามาการแก้ควายขั้นตอนง่ายที่สุดเลยก็คือหยุดขี้เยสแล้วลองฟังตรงนี้ คำว่าสองคูณสามถ้ามึงขยายความนะความหมายมันเหมือนกับว่ามึง เอาสองบวกกันสามตัวหรือมึงมองเป็นสามแต่สามบวกกันสองตัวอ่ะมึงอาจจะเอาเป็นตัวเลขแล้วไอ้ตันถัดไปเป็นจำนวนตัวหรือไอ้เหี้ยนี่เป็นตัวเลขแล้วอันถัดเป็นจำนวนตัวตั้งบวกกันซึ่งพอมึงตั้งบวกกันอย่างนี้มึงก็จะเห็นแบบควายๆเลยว่าสองบวกกันสามตัวอ๋อพี่ผมขี้ yes หก สามบวกสามก็หกโอเค yes ตอบหกครับพี่ใช่ครับไอ้สัตว์ทีนี้พอเลขแม่งเริ่มเยอะขึ้นเราก็เลยสร้างสูตรคูณขึ้นมาว่าบางครั้งมึงอาจจะไม่ต้องมานั่งบวกกันทั้งหมดหรอกมึงท่อง pattern เอาเลยก็ได้ว่าเฮ้ยแม่สองแม่งก็คือการเอาคำตอบก่อนหน้าที่มึงท่องสองคูณสามได้หกแล้วถ้าผมอยากรู้ที่ yes สองคูณสี่เท่าไหร่มึงก็เอาผลลัพธ์หกบวกเพิ่มไปสองแค่นั้นอ่ะถ้าเกิดกูเปลี่ยนตัวอย่างถัดไปแปดคูณสามถ้าเอาแบบเห็นภาพเลยนะแปดเลขเยอะสามเลขน้อยมึงเอาแปดเป็นเลขแล้วเอาสามเป็นจำนวนตัวมันจะมองง่ายกว่าก็คือไอ้เหี้ยผมเอาแปดบวกกันสามตัวแปดบวกกันสามตัวเท่าไหร่ก็ไม่ได้หลุดควายอะไรก็คงจะต้องตอบว่ายี่สิบสี่นี่ก็เลยเป็นที่มาว่าแปดคูณสามได้ยี่สิบสี่มึงว่าถ้ามึงเป็นคนหนึ่งที่เคยท่องแม่สูตรคูณนะครับและน้องก็ไม่ขี้เยสนะห้าคูณหก หกคูณห้ามึงว่าเท่าไหร่จัดนะครับผม